ค่ะข้อ สี่ นะคะ จาก เอ่อ รูปปกติของสมการไฮเปอร์โบลานะคะ ก็คือ x กำลัง สองส่วน a กำลังสอง ลบ y กำลังสองบวกส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่งนะคะ อืมจากโจทย์ของเรานะคะ ก็คือ y เอ้ย x กำลังสองส่วนเก้า ลบด้วย y กำลังสองส่วนสี่เท่ากับหนึ่งเราจะได้ว่า x กำลังสองส่วนสามกำลังสองลบ y กำลังสองส่วน สองกำลังสองเท่ากับหนึ่งนะคะ เราจะสังเกตเห็นตรงนี้นะคะว่า a ของเราเนี่ย เราจะได้ว่า จะได้ a เท่ากับสามและ b เท่ากับสองนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า a ของเราเนี่ยมากกว่าศูนย์และ b ของเราก็มากกว่าศูนย์นะคะ ดังนั้นกราฟไฮเปอร์โบลาของเรานะคะ ก็จะอยู่บนบนแนวแกน x นะคะ ก็คือ จะจะเป็นประมาณนี้นะคะ อยู่ในแนวแกน x ประมาณนี้นะคะ รูปไม่ค่อยสวย อ่า แล้วก็ จาก เอ่อสมการวงกลม รูปปกตินะคะคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองจาก อืม x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ ลบแปด x เท่ากับศูนย์เราจะได้ว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับแปด x นะคะ แล้วก็กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ สองรูทสอง x ทั้งหมดยกกำลัง สองนะคะ ดังนั้นเราจะได้ว่า r กำลังเราจะได้ r เนี่ยเท่ากับ r เท่ากับสองรูทสอง x นะคะ มาลองวาด ครับนะคะ นี้เป็นหนึ่งสองสาม สองสี่ หก ห้าอุ้ย หนึ่งสองสาม เราจะได้ ตรงนี้เป็น แบบนี้นะคะกับสาม อืม แล้วก็ <coughs> จะได้ประมาณนี้นะคะ อืม อ่าแล้วก็ วงกลมนะคะ เราจะได้ว่า อืมมันต้องรัศมีมากมากกว่าสองนะคะ แต่เรา เราไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ นะคะ